สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ่อ เมื่อวานมีบอกวิธีการรับแบบละเอียดละเอียดมาก ก็ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจก็ พี่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่า พี่ <laughs> คือพี่ถามคำเดียวอะที่บอกว่าไม่เข้าใจ คนที่บอกว่าไม่เข้าใจอะคือเราได้ทำไหม เราได้ทำตามที่บอกไหม เราได้ได้ add ไลน์ไหม เราได้พิมพ์คำ keyword ไหม เราได้พิมพ์โค้ดอั่งเปาที่บอกไป เนี่ยพี่ข้องใจอยู่ตรงนี้แหละ ซึ่งเอาจริงๆอะถ้าเราดูคลิปนะ แล้วเราทำตามอะพี่ว่ามันไม่ได้ยากนะ ในการ add ไลน์อ่ะ มันก็เหมือนเป็นการเพิ่มเพื่อนที่เราแบบ เอ้ย ขอไลน์เพื่อน ขอไลน์ใครนู่นนี่นั่นปกติ มัน มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไง ถูกปะ มัน เอ้ย จะบอกยังไง มันก็ไม่น่ายากอ่ะ ส่วนการรับก็ฟังแล้วก็ดูคลิปให้จบ เดี๋ยวพี่จะบอกโค้ดอั่งเปาให้ แล้วเราก็เอาโค้ดอั่งเปาไปพิมพ์ในช่องแชท แล้วก็กดส่ง แล้วก็กดรับแค่นั้นเองพี่ว่ามันไม่ได้ยากนะ ถ้าเราทำตาม <laughs> แต่ แต่มันจะยากถ้าเราไม่ได้ทำนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ เอ่อ เอาใจช่วยนะคะ เอาใจช่วย แล้วก็ขอบคุณหลายคนที่บอกว่าก็ไม่เป็นไร แจกแบบไหนก็ได้ เอาที่เราสะดวกที่สุดก็ขอบคุณค่ะที่เข้าใจ คือ อย่างที่บอกว่าพี่แจกทุกวัน พี่ก็ไม่อยากให้การแจกมันสะดุดไป ยกเว้นเสียว่ามันเกิดแบบเอ่อ accident จริงๆ มีปัญหาจริงๆ ติดธุระจริงๆ นั่นน่ะ นุชถึงจะไม่ได้แจก แต่ถ้าพอแบบ เอ่อ แบ่งเวลาได้ พอแบบจัดสรรเวลาได้ นุชก็ทำคลิปแจกให้ เพราะว่ามัน มันเป็นความเคยชินอยู่แล้วอะนะ ก็พยายามนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะ ส่วนการแจกของเรา วันนี้การแจกก็เป็นการแจกแบบให้ใส่โค้ดอั่งเปาหรือใส่ keyword หรือ add ไลน์เหมือนเดิม ใครยังรับไม่เป็น ใครยังทำไม่เป็นก็ท้ายคลิปนะ ท้ายคลิปมีบอกวิธีการรับอยู่ก็ดูนิดนึงนะคะ ส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำว่ามาวัด เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทัน หรือใครที่ add ไปแล้ว แล้วก็มันไม่ขึ้นลิงก์อั่งเปา ก็อ่านนิดนึงนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไรนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึง กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ วิธีการใส่โค้ดอั่งเปารับ Wallet ฟรีนะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา หลังจากนั้นให้มาตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่า หน้าหลัก เสร็จแล้วให้มารูปคนเครื่องหมายบวก ตรงนี้ พอในหน้านี้ให้เรากดที่คำว่าค้นหาที่เป็นแว่นขยายข้างบนตรงนี้ได้เลย ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราค้นหาเจอเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนหรือสามารถกดแชทได้เลย ส่วนการรับนะคะ ให้เราดูคลิปให้จบ ถ้าคุณไม่ดูคลิปหรือดูคลิปไม่จบ คุณจะไม่รู้ว่าโค้ดอั่งเปาในวันนั้นคืออะไร แล้วเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้คืออะไร ส่วนใครที่เข้ามาแล้ว คือไม่พูดพร่ำทำเพลง ดูคลิปไม่จบ แล้วก็ ทักสวัสดีหรือกดสติกเกอร์มา อ่า อย่างนี้ ระบบจะส่งข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่ดูคลิปจบ โค้ดอั่งเปาได้ เวลาได้ เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่โค้ดอั่งเปาเสร็จกดส่ง เดี๋ยวระบบจะส่งลิงก์อั่งเปาแบบนี้มาให้ นี่นะคะ อันนี้คือลิงก์อั่งเปาประจำวัน ส่วนการรับนะคะ ถ้าเรากดที่ลิงก์ไปแล้ว ถ้าใครยังรับไม่เป็น รายละเอียดด้านข้าง มีเขียนบอกไว้แล้วนะคะว่า วิธีการรับหลังจากที่เราได้ลิงก์อั่งเปาคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูตามนี้แล้วก็สามารถกดรับได้เลย ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันรอในคลิปหน้าละกันนะคะ